สวัสดีค่ะ เพื่อน FC สวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ วันนี้วันที่ 13 เมษายน 2566 นะคะ รอบเย็นเราก็อยู่ที่บขส.อยู่นะคะเพื่อนๆ FC เรามาเก็บบรรยากาศช่วงเย็นที่บขส.สุรินทร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราออกมาช้าหน่อยเพราะว่าเหมือนกับ ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้เลยค่ะเพื่อนๆอากาศเปลี่ยนแปลง ก็จวบจังหวะตอนเย็นวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะตอนกลางวันตั้งแต่บ่ายมานะคะครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะ FC ก็มาเก็บบรรยากาศบขส.ในรอบเย็นกันนะคะ เมื่อเช้าเราก็มารอบหนึ่งนะคะเพื่อนก็มารอบเย็นนะคะ มาดูบรรยากาศบขส.ในตอนเย็นนะคะ วันนี้ยังเหลือ การเดินทางอะไรบ้างไหมนะคะ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะออกมาตามถนนก็จะมีรถ เล่นน้ำนะคะ แล้วก็เล่นสงกรานต์อยู่นะคะ เพื่อนๆ FC นี่ก็จะเป็นรถของ กลุ่ม เล่นน้ำสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ไหนคะ อยู่สุรินทร์ใช่ไหมลูก มาเล่นสงกรานต์เนาะ นี่จะเล่นถึงไหนคะนี่จะเล่นถึงรอบไหนคะนี่
เช้าเลยครับ
2 ทุ่มใช่ไหมยาวใช่ไหมลูก ไปเอาเดี๋ยวสัมภาษณ์ของคนเล่นสงกรานต์หน่อย สวัสดีนะครับ มาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles น้องไปเล่นที่ไหนมาบ้างเอ่ย
ไม่ได้เล่นมา2 ปีแล้วครับ
ไม่เลยเล่นมา2 ปี วันนี้ไปเล่นที่ไหนบ้างครับ
ตะวันแดงครับเดี๋ยวจะพ้นตะวันแดงก็ไปห้วยเสนงต่อ
อ๋อเป็นตะวันแดงแล้วก็จะไปห้วยเสนงต่อนะครับ เอามาจอดที่นี่นานหรือยัง
ครับเพิ่งมาได้ประมาณ 20 นาทีนะครับ
อ๋อนะครับ เป็นยังไงสนุกไหมเขาเปิดให้เล่นปีนี้สนุกไหม
happy สนุกมากเลยครับ
อ๋อครับ สนุกมากเนาะก็ดีใจด้วยเนาะเพราะว่าไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วเนาะ2 ปีใช่ไหม
ครับวันนี้ออกช่องจอมใช่ไหมครับ
อันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะครับผมครับผมอยู่ช่อง YouTube แม่จะออกตอนเช้า เวลานี้ออกตอนเช้านะครับ ฝากติดตามช่องตะวันรัศมีด้วยนะครับผมตะวันรัศมี LifeStyles นะครับผม
ให้ด้วยนะครับ
ครับผมก็เล่นให้สนุกนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ นี่ครับผม ครับ เดี๋ยวอย่าให้เปียกโทรศัพท์แม่นะ เอารถได้ลูกอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ้นะคะอาบน้ำให้แล้วนะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็มีน้องๆมารดน้ำให้ด้วย ก็สัมภาษณ์ก็เลยได้อาบน้ำรอบเย็นก็สดชื่นดีนะคะผมโอเคนะคะ น้องบอกว่าเล่นเสร็จก็จะไปต่อห้วยเสนงน้องว่านะคะ อ้าวเล่นกัน ระวังระวังด้วยนะคะผมครับผม รอน้องๆมาเล่นน้ำกันนะคะ
เยอะปาก
อันนี้ก็มารถนะคะ ก็จะมีรถมุกดาหารระยองกำลังเข้ามานะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆว้าวนะคะ ก็มาดูผู้โดยสารว่าวันนี้จะมี เยอะเหมือนเมื่อวานไหมคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เหลือรถตู้รัตนะก็คงจะหมดแล้วนะคะ FC อันนี้ก็คงจะเป็นร้อยเอ็ดมาสุรินทร์รอบสุดท้ายนะคะ อันร้อยเอ็ด ก็มาจอดเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมีน้องๆเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะผม อันนี้ก็จะบริเวณบขส.สุรินทร์นะคะ กันเหลือง ก็ส่วนมากเขาจะหยุดเล่นน้ำกันนะคะบขส.จะมีจุดเล่นน้ำอยู่2 จุดนะคะ เพื่อน ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเล่นน้ำด้วยนะคะ ไปไม่ได้นะคะต้องเปียกกลัวเปียกนะคะ โอ้ นี่ก็จะเป็นรถร้อยเอ็ดนะคะเพิ่งมาจอดสุรินทร์ เที่ยวสุดท้ายใช่ไหมคะวันนี้ ครับร้อยเอ็ดเที่ยวสุดท้ายนะคะ ร้อยเอ็ดก็วิ่ง5 เที่ยวนะคะเพื่อนๆตามที่เช็คตารางให้ดูแล้วนะคะก็มี5 เที่ยวนะคะ ต่อได้นะคะเพื่อนๆ FC เที่ยวมาจากร้อยเอ็ดเองก็6 โมงเช้านะคะออกจากสุรินทร์ตี 5:45นะคะถ้าเราจำไม่ผิดนะคะเราเสนอข้อมูลไปแล้วนะคะสำหรับร้อยเอ็ดนะคะ
เอาไข่ดาวหรือไข่เจียว ไข่เจียว แล้วกินหน้าไข่ดาว
เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะคะ ระวังด้วยนะคะเพราะว่าเดินข้ามถนนน้ำด้วย เนี่ย ก็จะเป็นบริเวณข้างหลังบขส.นะคะตรงที่จอดตรงที่ผู้โดยสารลงนะคะผู้โดยสารลงฝั่งนี้นะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นผู้โดยสารขาขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถมุกดาหารระยอง นะคะ อันนี้ลุงก็วิ่งขาสามล้อ คนเยอะว่าลุงสามล้อพี่นี่ แล้วจะมีรถ เข้ามาอีกนะคะเพื่อน ก็จะรอบเย็นก็จะประมาณนี้ห่างๆนะคะเพราะว่า ถ้าคนจะเยอะก็จะประมาณช่วง 17 นาฬิกา นะคะคนจะเยอะ ก็จะเหลือส่วนที่รอนะคะ นี่ก็ ผู้โดยสารนะคะมารอนะคะ จับกันนะคะ เราไม่เห็นหน้าอาจารย์มาสองคาบแล้วนะคะไม่รู้อาจารย์ไปไหนนะคะเดี๋ยวต้องเช็คบิลอาจารย์แล้วอาจารย์ไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราดูรถเข้ามานะคะคันนั้นเข้ามาแล้วนะคะ อันนั้นเป็นรถท่องเที่ยวหรือว่าอะไรเนาะ นี่ก็จะเป็นรถจากตลาดห้วยแถลงบุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆมาจอดนะคะ นี่ อันนี้มา จากจักราชห้วยแถลง สุรินทร์นะมาผ่านบุรีรัมย์ผ่านลำปลายมาศบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะเพื่อนๆก็เปลี่ยนกันมานะคะ
ตั๋วช่อง14ก่อนนะครับ ตั๋วช่อง14ตรงนี้เลย เดินไปด้านหน้า
วันที่13ก็ยังเดินทางกันอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ยังเดินทางกันเยอะอยู่นะคะ วันที่13ก็ยังมากันเรื่อยๆนะคะ ไปดูผู้โดยสารฝั่งโน้นนะคะเพื่อน ว้าว นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ลงรถนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ครับผม สวยนะคะรถคันนี้ นี่ไม่รู้มาจากไหนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เป็นรถท่องเที่ยวหรือว่ารถ สวยมากเลยค่ะ สวยงามนะคะ My One in Bank เป็นรถเสริมหรือเปล่านะคะ ค่ะเพื่อน FC วันนี้เราก็พาชมบรรยากาศบขส.สุรินทร์นะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ที่ ลงรถบขส.สุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่ 13 เมษายน 2566 ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์นะคะเพื่อนๆ FC แอดมินก็ขอ อวยพรให้กับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาล ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการ อายุวรรณสุขภละ นิทานสมบัติ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ แล้วก็แอดมินก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมา ขอบคุณ เป็นอย่างสูง นะคะ วันนี้ก็ถึงเวลาสมควรนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStyles ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ